พายเรือหาตกปลาลองเบิ่งมันจะพอมีปลากดบ่นะครับ
อยู่ครับอันนี้อู้งามเสย ไงไงไง ไปแล้วครับ อุ้ย ของอะไรนี่ อุ้ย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 แห้งแห้งแห้ง อยู่ครับอยู่อุ้ยตัวงามอยู่ กดหัวลงมีตัวงามครับ ตัวไงครับตัวนี้มาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาตกปลากดอยู่เม่น้ำสงครามใกล้บ้านนะครับเนาะ ก็ก่อนหน้านี้ฝนตกมาแห้งแล้วก็น้ำขึ้นมาตอนนี้มันเริ่ม ลดลงหลายแล้วล่ะนะครับเนาะ น้ำมา2รอบ3รอบแล้วล่ะน้ำห้วยสงครามนี่แหละนะครับ รอบนี้ก็บกลงแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังไหลอยู่จักหน่อยนะครับเดี๋ยวเรา พายเรือหาตกปลาลองเบิ่งมันจะพอมีปลากดบ่นะครับ
พอบ่ได้มานำนะครับพอยากก็เพชรสวนอยู่ครับ ก็ ปลูก ผลไม้นะครับเนาะ ติดงานก็ได้มาผู้เดียวนี่แหละนะ คันมาสองคนมันก็มีโอกาส ได้ปลาหลายกว่านี้เนาะครับโอ้ยกดหัวอีกแล้วบ่อยู่ครับปลากดหัวมันตัวยังไงเด้ แต่ว่า บ่อยู่เอาเดี๋ยวบ่หล่อนใส่ต่อเลยล่ะ เบิ่งครับดึงแห้งแห้งปลาพูดอะ บ่ค่อยอยู่เบ็ดนะ ตอดระแวง อยู่ครับอันนี้อู้งามเสย ไงไงไง โอ้ใส่นี่สุดยอด <laughs> โอ้มันจะบ่มีเสยครับ มีอีกบ่ น้ำบ่ลึกปานใดดอก เอาต่อแล้วครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดนี่ต่อค่อยๆนี่ เอาคือต่อจั่งซี้ โอ้มันบ่แม่นมันตอดครับ เบ็ดไหลลงโอ้ยใหญ่ใหญ่อีกแล้ว โอ้ งามๆอยู่ โอ้ดินแห้งเด้ สวยๆครับโอ้ย เจอ สวยๆครับ ที่แรกว่าจะ บ่ได้มา ว่ามันสวยแล้ว ลองมาเบิ่งครับ บ่ฮอดปานใดครับ ต้องตีพุ่นข้างๆป่าพุ่น แต่ว่า มันได้กินมันก็ออกมากินคือเก่าหรอวะ เอาอยู่เสยครับติดขอบติดขางติดหยังมาล่ะนี่ โอ้ติดปากกันละโอ้มันติดขอบ มันก็ตอด คอยแท้ตัวงามอยู่ดิครับ โอ้ยได้แผลหนึ่งละ แรกๆบ่ปวดดอกปวดที่หลังครับเริ่ม พิษออกฤทธิ์เริ่มปวดแล้วโอ้ย สวยครับรอบนี้ลงดีอยู่ ลงถึงจุด ป๊าโธ่ อยู่ครับ <laughs> งามอยู่ ใส่นี่ละ ลงได้สวย ไปแล้วครับ ใส่นี่อ่อนปูเลยกินเหยื่อผมหลายแล้วนี่ สวยบ่นี่ คันบ่ค้างนี่ก็ลงสวยเติบครับ ยามมันค้างใบอิหยังอยู่นะ <laughs> อยู่ครับ บ่งามปานใดดอก กำลังงามโอ้กระแยงโค หนึ่งแต้มครับ ลงสวยอีกแล้วครับ นี่ละ ปลากดใหญ่อยู่นี่ละ ต่อแล้วครับ <laughs> อยู่ กด โอ้ กดหน่อย ต้องดีอยู่ เอาดงกระตอดรถ ส่ง ตอดแห้งอยู่ด้วยล่ะ กิโลบ่มีบ่น้อ หายากครับล่ะ เที่ยงแล้วคือได้บ่ครับตอนนี้ ลงไปฮอดอ่างไต่ จักสิเป็นจั่งใด คนเต็มแล้วคือได้บุ ขี่รถไปง่ายๆนึงเด้ครับ <laughs> อุ้ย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 แห้งแห้งแห้งอยู่ครับอยู่อุ้ยตรงงามอยู่ เฮาบ่มักขี่รถเนาะนั่งเรือลงไปตกไปนำเรื่อยๆจั่งซี้ก็ ดีแล้วครับ คันไปฮอดทางใต้คันมีหม้องจอดเรือตกก็ บ่ต้องขึ้นฝั่ง <laughs> ตกจอดอยู่หน้าฝายตกรถ <laughs> คันบ่เคียงเพิ่นนะครับเนาะ โอ้ยแต่จุดนี้ก็ได้พอแห้งแล้วล่ะนี่ ส่ำนี้ก็ได้หนึ่ง กินแลงอิ่มแล้วล่ะครับ โอ้ยสวยลงสวยครับจุด สำคัญเลย จุดนั้นละปลากดมันหลาย มันมีตัวหนึ่งที่กระชากเบ็ดผมคักๆอยู่นี่มันบ่ทันติดครับ ตัวใหญ่คักเดะ ผมคิดว่าใหญ่กว่าทุกตัวที่เราได้มื้อนี้ล่ะ กระชาก3เที่ยบ่ติดเบ็ดเลย ผมพยายามเอาให้ได้อยู่ครับนี่ ว่าจะหนีจากจุดนี้แต่โดนแล้วล่ะแต่ว่ามาเจอตัวนี้ก็เลย บ่ทันได้ไปไสครับ กระชาก 3-4 เที่ย วัดบ่ติดจักเที่ย มันกินฉลาดนะซุมตัวใหญ่นะ ตัวน้อยบ่กวน มาแล้วบ่โอ้บ่อยู่ครับบ่อยู่ ตัวงามดิตัวงามดิตัวนี้ สวย จุดเก่าจุดเดิม ขี่ไปปลายไม้นั้นอย่างเดียวครับ ตัวไงครับตัวนี้มาแล้ว อุ้ย เอาไงนี่ ฟุบโอ้ย ตัวนี้แหละครับที่มันดึงเบ็ดผมหลายๆเทื่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มึงท้องเอารถครับมันกินจนมันท้องตึงอ่ะมันยังกินอีกอยู่อ่ะ กินจนท้องตึงยังกินต่อเสยครับ โอ้ ใหญ่กว่าตัวแรกที่เราได้เด้ ดอกอิหยังก็ไปแช่น้ำอยู่บ่เนี่ยเอ้า สวยอยู่ ลงสวย <laughs> อยู่ครับงามงามตัวนี้ มาอีกแล้ว โอ้ยแต้มสวยๆ ใจเย็นใจเย็น โอ้ไม่ได้ไปไสดอกครับ จุดนี้ก็ได้หลายตัวแล้ว กดหัวลงมีตัวงามครับ กินซ่าเนี่ยครับตัวงามอยู่ดอก งามอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้ย อยู่ครับ ว่ามันจะค่ายเบ็ด กระแยงอีกแล้ว ตัวงามครับปลากระแยง เนาะ แห้งครับแห้ง บ่ติด อยู่ ตึกตึกตึกสิปลากระแยงอีกแล้วบ่ โอ้กระแยงหลายแท้จุดนี้ แต่ตัวงามอยู่ดอกกระแยงก็ได้ โอ้ กดหัวลงเลย บ่ใหญ่ปานใด โอ้กระแยงครับ ดึงแห้งแห้งปลากระแยงตัวงามๆครับ ปลาร่วมที่เราได้มื้อนี้ครับ ก็ ตัวงามมีอยู่นะใส่นี่ตายแล้วล่ะ มี2-3ตัวอยู่เด้นี่ใส่นี่ครับ งามเนาะ ก็ใส่ กำลังใหญ่ <laughs> อ้าวพอได้กินอยู่แล้วครับ
จังพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ